เดี๋ยวผมจะต้องดัดเหล็กเหลี่ยมตันสี่หุนให้เป็นลายแบบนี้นะครับ แล้วก็รีดปลายให้สวยเพื่อที่จะเอามาทำเป็นโดมแบบนี้นะครับ เราก็จะขึ้นลายที่เสาตรงนี้นะครับ ส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็นโดมโค้งๆแบบนี้นะครับ ดูเหมือนว่าเครื่องตัดจะมีปัญหานะครับ คือมันไม่ค่อยดันเท่าไหร่นะครับ น่าจะเป็นน้ำมันไฮดรอลิกรั่วนะครับ ก็เคยเอาไปซ่อมแล้วนะครับ มันไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ เป็นของจีนนะครับผม ถ้าอย่างเงี้ยงานมันไม่ทันแน่ เพราะเราต้องตัดจำนวนเยอะนะครับ ผมเดี๋ยวดูตัวใหม่เลยดีกว่านะครับผม นี่เราได้เครื่องตัดตัวใหม่มาแล้วนะครับ ผมเป็นของ Diamond นะครับ อันดับแรกเลยที่รู้สึกเลยคือมันเบากว่าเดิมเยอะเลยนะครับ จริงๆแล้วตัวเนี้ยผมลองเอามาแกะแล้วก็ทดลองใช้ดูแล้ว เดี๋ยวก็จะรีวิวให้ดูนะครับ นี่นะครับผม อ่ามันจะไม่เหมือนกับตัวเดิม ตัวเดิมมันจะเป็น ยกที่ตัวเครื่องแบบนี้นะครับผม แต่ตัวเนี้ยมันจะลักษณะคล้ายๆสว่านเลย ตัวนี้เป็นรุ่น ดี ซี สิบหก แอล แซด นะครับผมก็สามารถตัดเหล็กได้ถึง สิบหก มิลนะครับ คือตัดได้เท่ากับตัวเก่าผมเลย แต่ว่าน้ำหนักเบากว่าเยอะนะครับ ใช้งานคล่องตัวกว่าเยอะมาก สามารถเอาขึ้นไปตัดบนที่สูงหน้างาน อย่างเช่นบนตึก ไปตัดเหล็กเส้นที่มันที่มันยื่นออกมาจากปูนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยได้เลยสบายเลยนะครับผม ดูที่ฟันมันค่อนข้างแรงนะ เห็นไหม เออเร็วกว่าเดิมเยอะเลยนี่ ดีแล้วที่ข้าต้องการทำให้งานเร็วขึ้นได้นะครับ นั่นเป็นไง โอ้โหดีกว่าเดิมเยอะเลย ตัดครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ วินาทีเท่านั้นเองก็ได้แล้วเนี่ย เสียงมันก็ดังแค่นี้เอง แล้วก็ไม่มีประกายไฟนะครับ ค่อนข้างที่จะทำงานได้เร็วนะครับ เดี๋ยวเราลองตัดเหล็ก สิบหก มิลหน้างานแบบนี้ดูนะครับใช้งานเราต้องหมุนน็อตตัวนี้เข้าไป ให้มันพอดีพอดีกับตัวเหล็กนะครับผม โอ้โห ตัดสบายๆเลย นี่นะครับ สิบหก มิล ตัวนี้ราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็ถ้าเปรียบเทียบกับของจีนนะตอนนั้นผมซื้อมาก็ เกือบ สองหมื่น นะครับผม แต่ว่าพอใช้ไปสักพักก็มีปัญหา แล้วก็ไม่มีที่ซ่อมนะครับ อารมณ์อะไรอะไรไม่มีเลยนะครับผม ตัวเนี้ยรับรองได้นะครับ ถ้าใช้งานหนักๆเนี่ยไม่มีปัญหาในไซต์งานใหญ่ๆนะครับผม อย่างผมเนี่ยทำงานเยอะตัดเหล็กเยอะนะครับ มันก็ต้องใช้แบบนี้แหละ ตัวนี้รับประกันค่าแรงซ่อมหนึ่งปีนะครับ อะไหล่ทุกชิ้นเป็นอะไหล่แท้ที่นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับผม แล้วก็มีศูนย์ซ่อม service ในประเทศไทย เพราะฉะนั้นไม่ต้องรอนานนะครับ การดูแลรักษาก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แค่หมั่นตรวจเช็คน้ำมันในตัวเครื่องอย่าให้ขาดนะครับ แล้วก็อย่าให้ใบมีดเป็นสนิม ทำความสะอาดขี้เหล็กบริเวณหัวตัดนี้ แล้วก็กระบอกไฮดรอลิกให้ดีนะครับ หรือว่าถ้าเครื่องมีปัญหาเนี่ยเราสามารถปรึกษาเขาได้ เขาก็จะมีช่างให้คำปรึกษา maintenance นะครับผมสามารถซ่อมได้ด้วยตัวเองเลย ถ้าใครอยากได้ก็ไปดูที่เพจซันโก้นะครับเขาก็จะมีสินค้าตัวอื่นด้วย ทั้งเครื่องดัดนะครับ เครื่องเจาะนะครับ มีหมดเลยนะครับผม รวมไปถึงพวกพุกพวกอะไรพวกเนี้ย หรือว่าถ้าใครจะสั่งออนไลน์เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปสั่งได้นะครับผม